เคยสงสัยไหมคะว่าเขาชำหน่อกันยังไงนะเขาถึงได้รากเร็วอวบแข็งแรง วันนี้แหละค่ะ All About Cactus Channel by Anne เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆค่ะ พร้อมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนมาเลยค่ะ เพื่อนอาจจะเคยประสบปัญหาต้นแม่เน่าไปนะคะ เหลือแต่หน่อคงไว้ เอ๊ะ ทำไมโคนถึงยุบ ตอเสียจำเป็นต้องหักลงตอ วันนี้แหละค่ะ เราก็จะมาล่อรากเขากันก่อน โดยการใช้น้ำยาเร่งราก วันนี้เราจะใช้โครเน็กซ์นะคะ โครเน็กซ์นี้จะเป็นน้ำยาที่มีความเข้มข้นมาก เวลาใช้ก็อย่าเอาพู่กันจุ่มลงไปในขวดเป็นอันขาดนะคะ ให้นำออกมาข้างนอกเพียงนิดเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะเราจะป้ายเล็กน้อยค่ะ อามาดูอันแรกนี่เลยค่ะ แก้ปัญหาเจ้าตัวนี้กันทำไมโคนจึงยุบ ไม่ว่าจะแช่น้ำไว้ สองสาม คืนก็แล้ว ก็แสดงว่ารากต้องมีปัญหา เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ถอดออกจากกระถางเลยค่ะ แล้วก็ดูซิว่ารากเป็นยังไง นะคะ รากน้อยมากเลย คือรากไม่เดินนะคะ รากไม่เดิน ไม่ได้มีเชื้อราหรือว่ามีเพลี้ยอะไรเลย เพียงแต่รากเดินไม่ดีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เช็ดทำความสะอาดกรรไกรนะคะ แล้วก็ฉับฉับฉับไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย วันนี้เราจะตัด ตัดเหี้ยนเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเกิดรากใหม่ขึ้นมาเลย ตัดเสร็จก็จะเป็นแผลสดนะคะ ก็รีบป้ายยาเร่งรากทิ้งไว้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็วางหงายทิ้งไว้นะคะสำหรับหน่อเด็ดสดก็เช่นเดียวกันนะคะ เลือกขนาดที่ หนึ่งเซนครึ่งขึ้นไปก็จะดีนะคะ โดยบิดออกมาแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากทันทีเลยค่ะอันนี้ก็เป็นโลบิเวียนะคะเช่นเดียวกันนะคะ ทาเร่งรากแล้วก็ต้องหงายทิ้งไว้นะคะ ค่ะ สำหรับต้นนี้ก็มีปัญหาที่ตอโคนเน่านะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องหักลงตอค่ะ เราก็หักเปาะลงมาเลย พอหักลงมาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ยังทาน้ำยาเร่งรากไม่ได้นะคะ เพราะจะต้องขุดเอาแกนตอที่ยังฝังอยู่เนี่ยออกมาให้หมดก่อนค่ะ วิธีการก็คืออาจจะใช้โคนช้อน ขุดออกมาก็ได้ หรือใช้มีดค่อยๆแคะออกมานะคะ วันนี้ก็ใช้มีดคว้านที่ทำความสะอาดดีแล้วนะคะ ค่อยๆแกะออกมาจากขอบๆค่ะ แซะไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เขาก็ไม่ได้แข็งนะคะ ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆนะคะ จน รอบวงอะค่ะ เป็นแนวขอบที่เป็นตัวแกนนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้โคนช้อนช่วย งัดขึ้นมานะคะ ก็เอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อตอนะคะ เวลาที่รากเขาออกเขาก็จะออกได้โดยรอบเลยนะคะ ถ้าเราไม่งัดไอ้ตัวเนื้อตอออก ก็ รากก็จะออกลำบากนะคะ เอาละค่ะ สะอาดดีเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ก็ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ ทาโดยรอบเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปวางหงายรวมกันไว้นะคะ ก็จะเป็นการ ล่อรากด้วยแสงก่อนนะคะ สักสองวัน เพื่อให้น้ำยาเนี่ยแห้งสนิทแล้วก็แผลก็แห้งด้วยนะคะ โดยวิธีการก็คือเอาวางรวมกัน แล้วก็ไปตั้งไว้ในที่ที่ร่มนะคะ มีแสงส่องถึงแต่ไม่ใช่แดดตรงๆนะคะ และควรจะเป็นที่ที่มีลม ถ่ายเทได้ดีด้วย อันนี้ก็จะวางไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเหี่ยวเพราะเขามีอาหารอยู่ในลำตัวมากมายค่ะ อันนี้ก็วางทิ้งไว้สามวันนะคะ เตรียมภาชนะนะคะ จะเป็นกล่องพลาสติกอะไรก็ได้ วันนี้เราก็มาล่อรากด้วยดินอะคาดามะขนาดเล็กนะคะ ใส่หนึ่งส่วนสามของกล่อง แล้วก็ โชยน้ำให้เขามีความชื้น ที่ผิว บริเวณพื้นผิวนะคะ ไม่ต้องถึงกับแฉะนะคะ เอาแค่ชื้นๆค่ะ เสร็จแล้วก็เอา ต้นแคคตัสทั้งหลายที่เราผึ่งลมไว้สามวันแล้วนะคะ ก็มาปักลงไปค่ะ กดลงไปเบาๆเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ หมุนให้เขาแนบลงไป อันนี้เป็นการล่อรากในระบบเปิดนะคะ ถ้าจะทำระบบปิดก็เพียงแต่ว่าเราทำให้มีความชื้นให้มากกว่านี้นะคะ และเมื่อเราวางต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเข้าไปใส่ในถุงซิปล็อก หรือถุงพลาสติกอะไรก็ได้ค่ะ ปิดไว้เลย แล้วก็วางในที่ร่ม อันนั้นก็คือดีตรงที่ว่าไม่ต้องคอยดู เนื่องจากว่าเขาใช้ระบบน้ำหมุนเวียนอยู่ภายในนะคะ แต่ถ้าเป็นระบบเปิดอย่างที่ทำนี้ก็คือเราก็สังเกตดูว่าถ้าแตะๆดูแล้วไม่มีความชื้น เราก็จะโชยน้ำ เพราะว่าการล่อรากนี้หลักสำคัญคือต้องรักษาความชื้นให้สม่ำเสมอนะคะ สังเกตจากสีของดินอะคาดามะก็ได้ ถ้าเขาแห้งก็คือก็โชยน้ำค่ะ ช่วงนี้ก็ปล่อยเขาลืมเลยค่ะ อย่าไปดึงไปสงสัยอะไรมากนักนะคะ ก็ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างไข่มังกรนะคะ ซึ่งล่อรากไว้สองสัปดาห์ ดึงขึ้นมาก็จะเห็นว่ารากเขาอวบสมบูรณ์นะคะ แล้วนำไปปลูกก็จะพบว่าต้นจะแข็งแรงมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้น้ำยาเร่งรากช่วยเขาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ล่อรากก่อนนำไปปลูกลงดินนะคะ ก็จะพบว่าต้นเขาจะเจริญเติบโตแข็งแรงได้รวดเร็วกว่านะคะ ค่ะ แล้วจะมาอัปเดตผลงานให้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีวิธีการอื่นๆก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ